สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนพาพ่อแม่พี่น้อง มาชมถ้ำสุวรรณคูหานะจ๊ะ อยู่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาชวดชมกันนะจ๊ะ นี่ละค่ะสถานที่เนาะค่ะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนพาไปเลาะเบิงในถ้ำกันนะจ๊ะ ชื่อว่าถ้ำสุวรรณคูหาเนาะค่ะ มาเบิงทางผีกันเดี๋ยวนางน้อยจังสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปกราบพระนะคะ
ที่เขาไปลึกเลย ก็นะถ้าเขาไปได้ปะ
เดี๋ยวเราจังยางเบิงกัน เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนสิพาไปซองเบิงในถ้ำกันเนาะค่ะ อ้าวกราบพระกันเลย น้องมิวเข้าไปกราบพระ ถอดรองเท้าด้วยนะคะ
อันนี้ต้องขึ้นใช่ไหมไม่ต้อง
อันนี้เป็นถ้ำสุวรรณคูหาเฮ้ยเห็นตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้ นี่ไงมันก็เป็นปล่อง เราก็จะได้กลิ่นแบบค้างคาว
มีค้างคาว
ใช่
นี่ไงป้านาย
มีค้างคาว
ป้านายได้เห็นตัว
เฮ้ย
ใช่ เป็นค้างคาว
ใจเย็น
เมื่อซองเบิงในถ้ำกันค่ะ ค้างคาวอาศัยอยู่เนาะค่ะ
แต่จะไม่ค้างคาวเลย มีค้างคาวเนี่ยตรงเนี้ยสิ่งที่
เป็นถ้ำ นี่ไงเป็นปล่อง จริงๆมันก็เป็นรูอยู่นะ เป็นหู้ไปค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นปล่องเป็นหู้ไปนะจ๊ะ
เข้าไปได้ไหม
ก็เข้าไปได้แต่จะออกไม่ได้ ทิศทางของถ้ำเนาะ
อ๋อไม่บอก
กินค้างคาว เนี่ยค้างคาวอยู่ตรงเนี้ย เห็นบินอยู่ กินนี่ค้างคาวปะ
ก็จะเสียงเนี่ย
เสียงค้างคาวห้อง
จริง
ป้าเราขึ้นไปกราบพระข้างบน ออกมาด้านนอกแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นตะเคียนใหญ่กันจ้ะ
จริงๆมองข้างไปนะ
ไหน อ๋อ
ขึ้นไป
อันนี้คืออย่างเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นปล่องถ้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นปล่องนะจ๊ะ
อันนั้นละตกลงมา อันนี้ก้อนอะไร
เป็นปล่องเป็นปล่อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นตะเคียนใหญ่กันจ้ะ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นตะเคียนใหญ่กันจ้ะ มาเลยผู้ใด งวดนี้งวดนี้ โอ้ย ขอลั่นของลั่นกองก็น่าจ้ะ
โอ้โห โอ้โห
หน้าคอลง
โอ้ นึกว่าระเบิด
แม่ไม่เกี่ยวไว้ไหน นี่
อันอยู่เฮียนบ่แม่นดอก
ต้นตะเคียน อู้ตะเคียนใหญ่แห้งค่ะสาธุแม่ตะเคียน เอาแป้งมาห้อยเร็ว แป้งมาห้อยแป้งมาห้อยกล้อง แล้วแต่ไผสิมีดวงเด้อบัดที่นี่ตัวไผตัวมัน <laughs> ต้นตะเคียนยักษ์จ้ะ
หาน้องมิว
ต้นตะเคียนใหญ่แห้งนะจ้ะ
ฮะ น้องมิวเห็นตัวใดบ้าง
ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นด้วยได้บ่ นางน้อยบ้านสวน จัดก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องเอาแป้งบ่มีน้องมิว แป้งเบิด ได้บ่เมื่อมีอีกบ่ โอ้บ่ได้ซื้อแป้งมาเติมเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องแป้งบ่มีเนาะค่ะก็ลูบเลยเนาะจ้ะ
เลยสมัยยายพ่อลงมาจากสารคาม
ลูบเบิ่งเนาะค่ะประทา ถูกหวยรวยเบอร์ได้เลขเนาะค่ะ
บ่เห็น
เห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เสียงดำ
เห็นบ่นอ พระทาเพิ่นให้โศกเนาะค่ะ
ยังไม่ได้ทำ
ก็ทำนี่ แล้วก็ต้องไปไหว้พระ
ไปไหว้พระปะ
โอ้ยใหญ่เลยตะเคียน สองคนกอดผู้หุ่มกัน หนังเมื่อวาน
ก็รอคนแล้วหรอ รอคนนี้
ปั้นตัวที่ใหญ่มันอยู่ หนังวัวคุณปั้นตัวที่ใหญ่ หนังวัวที่เราเห็น คุณปั้นตัวที่ใหญ่เพิ่นหอดน้ำ
ต้นตะเคียนใหญ่แห้งค่ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ย มีคนห้อยเอาแป้งมาทาเนาะจ้ะ นางน้อยบ้านสวนกับลูบค่ำก่อนค่ะ ต้นใหญ่แห้งเลยเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปกราบพระก่อนค่ะบัดที่นี้ พามาชมบรรยากาศ ถ้ำสุวรรณคูหาเนาะค่ะ ก็สิเป็นป้องถ้ำเป็นภูเขาเนาะค่ะ อำเภอสุวรรณคูหาเนาะค่ะแล้วก็จังหวัดหนองบัวลำภู ถ้ำสุวรรณคูหาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้าต้นตะเคียนใหญ่ตะเคียนยักษ์ คุณอะค่ะ ใหญ่คักอีหลีเด้อค่ะนี่ตะเคียน ต้นใหญ่ต้นสูงต้นยาวเลยล่ะค่ะ เห็นเลขเห็นเบอร์บ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้มีดวงผู้ตาดีก็สิได้เห็นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สิให้เบิ่งความ ใหญ่ของต้นตะเคียนค่ะพ่อแม่พี่น้อง อู้ใหญ่แห้งค่ะ ใหญ่เลยเนาะจ้ะ เอาบัดนี้นางน้อยบ้านสวนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกราบพระกันเนาะค่ะ ไปเฮาบัดนี้ไปกราบพระกันจ้า บรรยากาศรอบๆค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวถ้ำสุวรรณคูหาเนาะค่ะ อยู่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะ นางน้อยบ้านสวนขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ